เพื่อนๆ สวัสดี วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำถังหรือกระมัง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลาสติกที่เราใช้งานอยู่นะครับ ถังใบนี้เป็นถังที่รูปทรงเขาดี สวยงามแล้วก็ทนทาน แต่ใช้มานานแล้ว แต่ข้างล่างเนี่ยมันแตกประมาณ 2 จุดเนี่ยประมาณ 2 จุดนะที่ลุงตุ้ยเห็นนะ แต่ลุงตุ้ยคิดว่าจะทิ้งก็เสียดาย คราวนี้ลุงตุ้ยก็ได้ตรงนี้เวลาเราใส่น้ำเข้าไป มันก็จะรั่วออกนะครับ สภาพมันก็ยังดีอยู่มันเหมาะมือดีแล้วมันเบาด้วย และอีกอย่างหนึ่งถังใบเนี้ยมันก็ไม่มีขายแล้วมั้ง <laughs> มันก็จะเป็นรูปทรงอื่นไปหมดแล้วแต่นี้ลุงตุ้ยก็ชอบลวดลายมันลวดลายมันก็สวยดีอยู่นะครับ คราวนี้เราจะมาทำถังน้ำตรงเนี้ยไม่ให้มันรั่ว เราจะทำอย่างไร เรามาดูกันเลย ทีนี้ลุงตุ้ยมีไอเดียว่าลุงตุ้ยจะใช้เทปที่เป็นตะกั่วอันเนี้ยนะครับ เพื่อนๆลุงตุ้ยก็คิดว่ามันน่าจะใช้ได้ มันน่าจะใช้งานได้เป็นอย่างดี เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะแนบกาวมันจะติดดี เรามาลองดูกันเลยนะครับ ว่าผลงานคุณสมบัติของเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามันจะรั่วแบบไหน อันนี้ลุงตุ้ยก็ขอเอาลุงตุ้ยขอเอาถังวางรองไว้ก่อนนะครับอย่างนี้นะ ลุงตุ้ยก็จะใส่น้ำเข้าไป เพื่อนดูนะ นี่ลุงตุ้ยใส่น้ำเข้าไปแล้วเพื่อนดูนะ เห็นไหมครับเพื่อนเห็นน้ำไหม น้ำมันหยดออกมาแบบเนี้ย นี่ เห็นไหมครับ ก็คือมันเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ แต่นี้ลุงตุ้ยคิดว่าน่าจะซ่อมได้ก็เลยเอามาลองทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าเราประหยัดได้เราก็ควรประหยัดเนาะ คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยเราได้ในยามเศรษฐกิจแบบนี้นะ เพื่อนๆดูนะ นี่คือมันหยดใช่ไหมครับ เพื่อนเห็นน้ำที่อยู่ตรงกลางไหม ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้นะ เนี่ยน้ำมันหยดออกมาจากตรงนี้นะ โอเค พอเรารู้แล้วว่าน้ำมันถังมันรั่วแบบนี้แล้ว เราก็เทน้ำออกนะครับเราเทน้ำออกไปก่อนเมื่อเราเทน้ำออกไปแล้วเพื่อนๆ สิ่งสำคัญที่เราจะติดกาวเนี่ยนะ เราต้องให้พื้นเขาแห้งที่สุดเลยนะ เราต้องทำพื้นให้แห้ง แห้งแบบปราศจากความชื้นเลยเนาะ ก็เช็ดหรือทำยังไงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนก็หาวิธี อ๋อนี่ลุงตุ้ยก็ใช้วิธีอย่างนี้นะใช้กระดาษเช็ด ให้เรียบร้อยแบบนี้ให้มันแห้งทั้งข้างนอกข้างในเลยนะเพื่อนๆนี่เราก็เช็ดไป แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็นเป้าหมายละ เป้าหมายมันอยู่ตรงนี้ที่มันรั่วเนี่ยมันก็จะแตก นะครับโอเค เพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะติดแบบไหน นะ เรารู้ตำแหน่งละตรงนี้มันก็เริ่มร้าวนะแต่มันไม่รั่วมันรั่วแค่ตรงนี้เนี่ย ตรงนิ้วชี้ของลุงตุ้ยเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยนี่มันแตกเห็นเลยว่ามันรั่วออกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยก็จะตัด เขาเรียกเทปปีเนียมนะครับ ปะหม้อปะกระทะ อะไรก็ได้ที่มันรั่วที่เป็นวัสดุนะ มันใช้ได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกมาแบบไหนคราวนี้พอเราพื้นผิวมันแห้งแล้วเพื่อนเราก็กะคำนวณเอาเลยว่าจะอยู่ประมาณไหนลุงตุ้ยก็กะประมาณนี้ กะวันนี้เพื่อนตัดเผื่อไว้เลยนะ นี่เพื่อนตัดเผื่อไปเลยนะ ตัดเผื่อให้มันกว้างๆขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ นี่เพื่อนเราก็ มันจะเป็นกาวนะเพื่อนก็ลอกกาวออก นี่นะ แล้วก็ลอกกาวออก เพื่อนก็ดูให้ดีมันค่อยๆทำนะครับ เนี่ยเราก็ลอกกาวมันออกนะครับ เพื่อนก็วางมันลงไปแบบนี้นะ เพื่อนวางลงไปแบบนี้เลย นี่เพื่อนเห็นไหม เพื่อนวางลงไป แล้วเพื่อนก็ลูดให้มันเรียบ นี่เพื่อนก็ทำให้มันเรียบๆอะครับ ทำยังไงก็ได้หาอะไรมาขูดก็ได้ไงทำให้มันเรียบแบบนี้นะ นี่เพื่อนเห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะแนบมากเลยเพราะว่า กาวตัวนี้มันดี กาวอันเนี้ย เนี่ยกาวอันเนี้ย มันจะติดได้สนิทมากเลยมันแห้งแล้วมันบางแบบบางและเหนียวด้วยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราติดอันเนี้ยอันเดียวเราก็ทำให้มันสวยเลยก็คือเอาให้มันเลยขึ้นไปอีก อย่างนี้นะเพื่อนๆนี่นะเพื่อนเราก็ตัดอีก ประมาณนี้เมื่อเพื่อนตัดเสร็จเพื่อนก็ลอกกาวมันออกนะครับ นี่มันจะมีกระดาษกาวอยู่แบบนี้นะ นี่เพื่อนลอกออกแบบนี้นะแปะเข้าไป แบบนี้นะ นี่ เพื่อนเราก็ถูเราก็ลูดให้มันแนบเลยนะครับอย่าให้มันมีฟองอากาศ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ แนบไป นี่ โอเค ถ้าเพื่อนจะให้ดีเพื่อนก็ปิดทับไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ แต่ลุงตุ้ยจะทำให้รู้ว่าชั้นเดียวก็พอ มันก็พอจะกันน้ำเก็บน้ำได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนจะให้ดีที่สุดเพื่อนก็ ทับลงไปอีกสักชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเพื่อน เราก็ใช้คัตเตอร์ กรีดไปตามรอยโค้งของเขาเนี่ย เพื่อนกรีดไปอย่างเงี้ยกรีดเบาๆนะ เพื่อนอย่ากรีดให้มันทะลุไปเลยนะ ไม่ใช่อย่างนั้นกรีดเบาๆเพื่อที่เราจะให้มัน เป็นขอบกลมๆอ่ะเพื่อน ค่อยๆเพราะว่าแผ่นใน ปีเนียมเนี่ยมันบาง นะครับ บางนิดเดียวไม่ต้องกดแรงนะครับ กดแค่เบาๆมันก็ขาดแล้วนะ นี่เพื่อนเราก็ค่อยๆลอกมันขึ้นไปแบบนี้นะ นี่ เห็นไหมเพื่อน เมื่อมันออกมาแบบนี้แล้วเพื่อนก็ลอกมันออกแบบนี้ นะครับ นี่แบบนี้ เห็นไหมเพื่อน นี่ แบบนี้นะ นี่เพื่อนก็ทำแบบนี้ เพื่อนเมื่อมันเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เพื่อนก็ลูด ให้มันแนบอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนแต่เพื่อนจะให้ดีหรือสวยงามเพื่อนก็ปิดให้เต็มไปเลยก็ได้ แล้วเพื่อนก็ตัดขอบแบบนี้ออกนะครับ แต่ตรงนี้ลุงตุ้ยก็ใช้เฉพาะที่มันรั่วนะครับ ลุงตุ้ยจะปิดเฉพาะตรงที่มันรั่วนะครับ แล้วก็ข้างในอีกเหมือนกันเพื่อน ข้างในเราก็ปิดเข้าไปเหมือนกันนะครับ ปิดเหมือนข้างนอกอย่างนี้นะ นี่เพื่อนเราก็ ลอกแบบนี้นะ แล้วเราก็ปิดเข้าไป อันนี้เพื่อนเห็นไหม เนี่ยเราก็ปิดเข้าไปแบบนี้ แต่ข้างในเพื่อนจะตัดโค้งก็ได้ไม่ตัดโค้งก็ได้ ถ้าไม่ตัดเพื่อนก็พับให้มันเรียบลงไปแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ เพื่อนก็ลูดลงไปให้มันแนบไปแบบนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ทำให้มันแบบ เรียบๆนะครับ กดให้มันแบบอย่าให้เป็นฟองอากาศอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเพื่อน นะครับ อันนี้ เพื่อนมันก็เสร็จละ อย่างนี้เพื่อนเราก็มีถังน้ำที่กลับมาใช้ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนจะให้ดี เพื่อนก็เอาผ้าหรือกระดาษก็ได้ถูๆแบบนี้นะ นี่ ถูแบบนี้ ถูเพื่อให้มันแนบเข้าไปแน่นเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหม นี่เพื่อนๆดู ข้างนอกก็เหมือนกัน เพื่อนเราก็ใช้อันนี้เข้าไปแบบนี้ นี่ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่เราก็มีถัง <laughs> เราก็มีถังใหม่ใช้เรามาเพื่อนอย่างที่บอกนะ ถ้าเพื่อนอยากจะให้มันเต็มเพื่อนก็ปิดให้เต็มตามร่องแบบนี้เลยก็ได้นะ เผื่อตรงอื่นมันจะรั่วอีก แต่อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นหลักการเฉยๆนะครับ ว่าติดประมาณอย่างนี้นะ ถ้าเพื่อนๆทำให้สวยงามเพื่อนก็ติดเต็มไปเลยแบบนี้ เมื่อเราทำอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนเราก็เอาผ้าลูบ เนี่ยหรือผ้าแห้งๆหรือกระดาษแห้งๆก็ได้รูปแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ครับ นี่เพื่อนเห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นลาย ยี่ห้อบริษัทอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยเขาไป อันนี้เราต้องการไม่ให้มันรั่วเฉยๆนะครับ อันนี้เราก็ลูดไปแบบนี้นะ เพื่อนเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะเพื่อนมันก็จะได้ออกมาทรงแบบนี้นะ ส่วนข้างล่างเราก็ปิดเข้าไปแค่แบบนี้ก็พอแล้วเพื่อนๆปิดไว้เฉยๆแบบนี้ไม่ต้องตัดขอบก็ได้หรือเพื่อนจะตัดขอบก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ทำให้ดูเป็นหลักการแนวๆเฉยๆนะครับ ต่อมาเรามาดูตรงที่มันรั่วนะครับดูแล้วว่ามันจะกันน้ำได้อย่างที่เรา ทำการทดลองไปทีแรกหรือเปล่านะครับเรามาดูกันเลย นี่เพื่อนเราก็ใส่น้ำลงไป นี่เพื่อน นี่เห็นไหมครับ นี่ แห้งสนิทเลยเพื่อน <laughs> ไม่มีน้ำไม่มีความเปียกความชื้นอะไรเลยเห็นไหมที่มือลุงตุ้ยนี่ไม่มีเลยเห็นไหมครับนี่ลูบไปให้หมดเลย นี่นะครับไม่มีเลยแห้งเลยสนิทเห็นไหมครับเราก็ได้ถังน้ำ ที่เราจะต้องรอการทิ้งกลับมาใช้ได้ใหม่ นะเพื่อนๆนี่ก็ใช้ได้อีกนานเลยเนี่ยนะครับ โอเค ปกติเลยไม่รั่วไม่หยดไม่อะไรเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่นะครับเล็กๆน้อยๆที่ลุงตุ้ยเอามาฝากเพื่อนๆเพื่อนก็ลองไปทำดูนะครับ ไอ้ตะกั่วเนี่ย ก็หาซื้อเอาตามร้าน20 บาทก็มีนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงตุ้ย นะครับกดติดตาม ให้คนอื่นได้เห็นด้วยแบ่งปันกันนะเพื่อนๆ เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะครับเพื่อที่เขาเป็นความรู้เขาจะได้ ใช้งานได้ไปทำประโยชน์หรือไม่ก็เก็บสิ่งที่เขายังพอจะใช้ได้อยู่โดยที่เรายังไม่ต้องไปทิ้งนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยลุงตุ้ยก็ทำให้ดูแบบนี้เห็นไหมเพื่อน ไม่มีหยดน้ำเลยแห้งสนิทเลย <laughs> นี่เพื่อนๆดูดินี่ครับนี่ก็กลับมาได้ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆ มีความสุขทุกวันมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ลุงตุ้ยขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ